กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปาย มื้อนี้ก็มาหน้านะครับเด้อมาหน้า เบิ่งหน้าคนกำลังมาหลายๆนะครับ ขณะนี้ก็เวลาประมาณบ่ายสี่โมงแรกนะครับผม แดดบ่มีเลยครับมื้อนี้ เวลาครับบรรยากาศงามงาม เข่ากับกำลังงามๆครับผม นะเบิ่งกันพี่น้องอื้อ ครับ ทางหน้าก็จะไปเฮ็ดเป็นเทียงหน้าครับเทียงหน้าหน่อย เบิ่งเอาได้ฮะ ขณะนี้ก็จะเดินกลับนะครับ หาเลาะจนค่ำนะครับตอนนี้ เอาแอนกลับได้อยู่บ่เนี่ย หมุดครับหมุดหมุด <laughs> เป็นหัว อืม มีสาครับสาเลี้ยงปลา ปลาหลายหลายครับ หน้าฝนครับปลาหลาย รถก็จอดอยู่บนนี้ บรรยากาศทุ่งนาดีครับ สุดยอดเลยดี ชิวๆในวันหยุดครับ ไปนะครับ